คติคำสอนฮินดู การรู้ลมหายใจ เข้าออกตลอดเวลา เท่ากับเข้าเฝ้าพ่อศิวะ นักบวชฤาษีไหน โยคีไหน คงหนีไม่พ้นการปฏิบัติการนั่งหลับตาสมาธิ แต่มีสิ่งหนึ่ง ที่เหมือนกันเลย คือการนั่งรู้ลมหายใจนั่นแหละ พระศิวะคือครูของนักบวชทั้งหมด พระศิวะคือครูของคนที่รู้ลมหายใจ พระศิวะคือครูของการมีสติรับรู้ พระศิวะคือคน แรกของนักบวชทุกจักรวาลที่สอนกันนั่งรู้ลมหายใจ ในคติคำสอนฮินดู นั้นจะเอ่ยว่า วิธีการต่างๆที่สำคัญที่สุดเลยนั้น คือทุกคนล้วนมีหน้าที่ ที่จะต้องทำ ผู้ที่ละทิ้งหน้าที่ นั้นคือคนที่ตายไปแล้วที่ยังมีลมหายใจอยู่ การรักษาหน้าที่นั้น เหนือกว่าบุญอันใด ผู้ที่ละทิ้งหน้าที่ แล้วอ้างไปทำสิ่งนั้น เพื่อ บุญจะไปเอาบุญ คือผู้ที่โลภและเป็นข้ออ้างของคน ไม่มีความรับผิดชอบต่อจักรวาล พวกเรา จักต้องทำหน้าที่ต่างๆในจักรวาล ในการผลิตพลังงานบวกในการรักษาหน้าที่ พวกเรา จะต้องทำหน้าที่พ่อที่ดี หน้าที่ต่างๆในบทบาทนั้นๆการเป็นคนดีต่อสังคม และการทำหน้าที่สามีที่ดี หน้าที่พลเมืองของประเทศชาตินั้น หน้าที่แต่ละอาชีพในการกระทำเพื่อเป็นสิ่งที่พ่อ จักส่งมาให้ทำนั้นตามดวงชะตา ตั้งแต่เกิดแล้ว <laughs> มันดูธรรมดาเลยใช่ไหมลูกนั่นแหละ พ่อส่งให้พวกเจ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละคือคนดีแล้ว รักษาหน้าที่ไม่ขายจิตวิญญาณและเล่นเกมไปตั้งหากนั่นแหละใช่แล้ว ผู้ที่ละทิ้งหน้าที่ และทำให้อาชีพไหนดูหม่นหมอง หรือเป็นมิจฉาชีพ นั่นคือผู้สอบตก และต้องจากเวียนว่ายตายเกิด คำว่ามิจฉาชีพนั้นไม่ได้บอกว่า คนที่ขายมีดดาบอาวุธอะไรนะ แต่มิจฉาชีพก็คือคนที่หลอกลวงว่าตัวเองเป็นสิ่งใด ตัวเองเป็นอะไรในอาชีพไหน แต่ตัวเองไม่มีจิตวิญญาณในการเป็น หรือมีความโกหกและหลอกลวงว่าตัวเองเป็นอาชีพนั้น แต่ตัวเองกลับไม่ได้เป็นอาชีพนั้นไม่รักษาหน้าที่อะไรเลย เรา เป็นผู้ขายมีด ย่อมขายมีด ผู้ซื้อมีดก็ย่อม ได้มีด ไม่มีการทุจริตไม่มีการมิจฉาชีพ ซื่อตรงกันและกัน ตรงไปตรงมารักษาหน้าที่ทำให้ดีที่สุด ทุกคนมีหน้าที่และมีภารกิจ และมีการอาสามาทำหน้าที่ต่างๆที่แตกต่างกันไป แต่มีสิ่งหนึ่งในคติพราหมณ์เลย ที่ทุกคนต้องทำเหมือนกันคือ รักศรัทธาและภักดีต่อพระเป็นเจ้า เออ พวกเราจะทำอย่างไรกันล่ะ มาฟังกันอีกสักหน่อยนะครับ พระเป็นเจ้า เป็นเจ้าของธาตุต่างๆไฟดินลมน้ำอากาศ กายนี้ท่านก็เป็นเจ้าของ ทุกสิ่งอย่างแม้แต่ชีวิตของพวกเราท่านก็เป็นเจ้าของ การจักกตัญญูและแทนคุณพระเป็นเจ้าได้ก็คือ การรับใช้นั่นแหละคือการกตัญญู พ่อ จักให้งานเราทำเราจึงต้องทำงานปฏิบัติรับใช้พ่อ การที่เรามาเกิดนั้นก็คือการอาสามาปฏิบัติรับใช้ เพื่อหน้าที่ให้สมบูรณ์ การทำหน้าที่ แต่มีอยู่หน้าที่หนึ่งเลย ที่ทุกคนทุกเผ่าพันธุ์จะทำได้เหมือนกันเลย มันไม่เกี่ยวว่าจะเป็นสัตว์ประเภทไหน จะเป็นสิ่งไหนต่างๆหรือจะเป็นวันนั้นไหน หากมีชีวิต ก็จะมีลมหายใจใช่ไหมล่ะ ลมหายใจนี่แหละ ที่ผ่านเข้าตัวของพวกเจ้าก็คือพ่อศิวะ พ่อศิวะคือลมหายใจของพวกคุณ ลมหายใจต่างๆคือพระเป็นเจ้า หากคุณจะทำการรับใช้พ่อ และภักดีต่อพ่อ จงเข้าเฝ้าพ่อด้วยการรู้สึกที่ลมหายใจ โดยการสัมผัสความรู้สึกที่ลมหายใจตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเดิน การนั่ง การนอน การทำงาน ไม่ว่าจะลืมตาหรือหลับตา ขอให้รู้สึก ลมหายใจตลอดเวลา ที่เรียกว่า หลักมูรตินี้ ผู้ที่ทำการเข้าเฝ้าพระเป็นเจ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่หลงลืม รู้สึกตัวอยู่ตลอด รู้สึกสัมผัสต่อพ่ออยู่ตลอด โดยการรู้ลมเข้าออกจมูก สัมผัสช้าๆเข้าออกช้า ยิ่งเพ่งเท่าไหร่ก็เท่ากับเราเข้าใกล้ลึก ถึงท่านเมื่อนั้นก็คือผู้ที่กตัญญูรู้บุญคุณพระผู้เป็นเจ้าและภักดีแล้ว ผู้ที่ทำการภักดีเวลาใดหรือเทศกาลไหนหรือการสวดมนต์ตาอันใด หรือทำการทำท่าภักดีแบบไหน นั่นมันก็ดีนะ ผู้ที่ทำโยคะต่างๆนั่นก็ดี แต่ ช่วงเวลาดังกล่าวที่ปราศจากโยคะล่ะหรือปราศจากการบูชาล่ะ หรือปราศจากการสวดมนต์ล่ะ พวกลูกก็ไม่ได้เข้าเฝ้าท่านนี่ พวกลูกจักจะไปสู้อะไรกับบุคคลที่เข้าเฝ้าพ่อตลอดเวลาล่ะ ที่เขาเข้าเฝ้าทุกลมหายใจกันเล่า ผู้ที่รู้หน้าที่ผู้ที่ภักดี ระลึกถึงพ่อด้วยทุกลมหายใจล่ะ มันคือสุดยอดผู้กตัญญูแล้วลูกเอ๋ย ก็เมื่อพ่อพ่อผ่านตัวลูกๆตลอดเวลา พ่ออยู่ในร่างกายต่างๆลูกตลอดเวลาในสังขารนี้ ในพลังงานในตัวนี้ ลูกก็ต้องตามไปเข้าเฝ้าพ่อสิ ทุกลมหายใจอย่าให้ หลงลืม ทำ ทุกอย่างเพื่อให้อย่าหลงลืม เนี่ยแหละคือผู้ที่กตัญญูและรู้คุณและผู้ที่รับใช้พระผู้เป็นเจ้าทุกลมหายใจ และเมื่อถึงเวลา พ่อก็จากไปพร้อมกับชีวิตของพวกเรา พวกเรา จักจึงวิ่งตามท่าน วิ่งตามกลับบ้าน ให้เร็วที่สุด ตามลมหายใจสุดท้ายเฮือกสุดท้ายนั่นน่ะ ตามพ่อไปกลับรวมกับปรมาตมัน พวกเราอ่ะ เกิดมาพร้อมกับ บุญคุณของพ่อตลอดเวลา เมื่อเราหายใจเข้าออก เท่ากับพ่อสถิตอยู่ในตัว ในร่างกายและหัวใจของพวกเราแล้ว จงมานึกถึงพระเป็นเจ้าตลอดเวลา จึงจะถือว่าเป็นผู้ที่รักศรัทธาและภักดี โดยการรู้สึกที่ลมหายใจ แล้วให้รู้สึกว่า พ่อศิวะ พ่อนารายณ์ พ่อพระพรหมพ่อคเนศ หรือเทวีต่างๆอวตารต่างๆอันนี้ คือธาตุต่างๆที่แปรรูปเป็นลมหายใจ อยู่ในตัวลูก เสมอในสังขารนี้ ในเลือดของลูก ในผิวหนังของลูกในเซลล์ที่มันทำงานเองต่างๆเมื่อลูกจบสิ้นลง ลูกก็กลับไปรวมกับพ่อที่ปรมาตมันอีกครั้ง เมื่อลูกเห็นและสัมผัสสิ่งนี้ทุกเผ่าพันธุ์ พ่อสถิตทั้งหมด ลูกยังหายใจกันอยู่ใช่ไหม ลูกยังรู้ลมหายใจกันอยู่ใช่ไหมตลอดเวลา จงหายใจช้าๆยาวๆสัมผัสความรู้สึกความมีอยู่ของพ่อ ด้วย ลมที่ผ่านร่างกายของลูกๆจำเอาไว้ อย่าลืมนะ สัมผัสตลอดเวลา อย่าให้ท่านคลาดสายตาละลูก